<laughs> อยู่
มักคักแต่แล้วอ่ะ
มักคักเลย เฮ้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 
พูดอ่ะ
น้ำมูกก็ไหล
เออโอ้โห
เล่นก็อยากเล่นโอ้
โอ้โหดูดิดูดิ ดูดู
มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะเต็มแน่นๆ
เออเป็นไงลูก
เดี๋ยวเขาไปเบิ้งเตะ
อยากเขามาเล่นไหมลูก มาเล่นกับน้องไหม เปิดประตูได้ได้ดินี่
พูดได้ปะ
เปิดได้เปิดได้เลย
เดี๋ยวถ้าเขาไปเบิ้งนะ
โบมานี่มาโบลูก มากัดดอก
อายุเอ้ย
เย็นบ่ลูก
มักแล้วเนี่ย
เย็นลูก บ่
โอ้ยมากหลายโอ้ย
<laughs>
ลื่นอ่ะ
เอาใหม่ครับ เป็นในลูกอยู่
เนี่ยเนี่ยมันมันได้สุดๆแค่นี้แหละมันสุดสุดแรงอัดมาละ เพราะน้ำมันมีแรงดันแค่นี้
เออ น้ำมันมีแรงดันแค่นี้ลูกเออ
โอ
เอาสมีแหละมันค่อย้มาถึกหัว
ย
แอน
ถึกหัวมันก็สิ
เมื่อสิก็มาถึกหูถึกตา
ก็เห็นนะเพราะที่มันเล่นกันที่นี่แล้วมันก็นอนแช่แม่งตรงนี้โอ้ประกอบนี่กับ
แมน โอ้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  นี่นะ
ยางเห็น ยางที่ตลก
เออเยี่ยมบอกอาชีเยี่ยม เออ อ้วนน่ะอ้วนน่ะ
แน่แน่มันใส่ขาเห็นเลย สิลม
เออสิมือล่มแล้ว
เออเออ
เออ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  อืมเป็นยังไง
อืม
อืมทำไปกินน้ำหมดเลย
เออ
เฮ้ย
น้ำผู้มีฝ่ายอยู่นะแมน
แมนพูดไม่ปากยังแม่
มันคายออกคือเขา
ไม่กินหรอก
อืม
ระวังระวัง นั่งเล่นดีกว่า
บ่อีกดิ
นั่งเล่นไหม
บ่อีกดิ
นี่แล้วนี่ว่าหนาน้องเขาดอกนี่อ้วนเนี่ยเนี่ยไขมันหลายนะยู่ยู่นี่
เป็นป้องเป็นป้องอยู่แขนไหม
มันกำลังมือจนจะกินเห็นฟองนั่นมันมันมือจน
แต่ตะกี้แหงเป็นขอเป็นขอกันเลยนี่คือเจ้าของไอ้ล่าก็อย่าว่าจังกี้
แมน
เออ
แล้วบอกนี่ผมอยากให้เป็นทั้งสั้นนี่บางทีว่าเป็นนี่
อ่า
พวกนี้แข็งกี่ดีกี่ดีพวกนี้
มัน
ฟองมันกำลังหยิบไหน
มันเป็นน้ำหุ่นน้ำ
มันบอก
อืม
บางนี่อยากน้อยดิพวกนี้
แมนถ้าหุ่นแบบว่าคือหุ่นแบบนั้นแม่เนาะไม่ได้เป็นแบบป้อมป้อม
แต่ว่าถ้าเมียเขามันอยาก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 ผู้น้อย
อืมเป็นแบบอันนี้มันป้อมป้อมไหม
อืม
<laughs> อยู่ เออ
น้ำน้ำ
น้ำ
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใครล้มอ่ะกี้ล้มอ่ะ
เออบอกชี้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออ